ผู้หญิงเหมือนเสียงกระเทยว่าปล่อยกูอย่าทำกู
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเสียงเขาร้องอ่ะ
ยาวเลยอ่ะ
ใช่ ผู้หญิงเหมือนเสียงกระเทยว่าปล่อยกูอย่าทำกูอะไรมาตะโกนอยู่ข้างนอกเราก็นึกว่าคนเดินถนนอะไรตรงนั้นว่าตะโกนเพราะสักพักไม่ใช่ได้ยินเสียงเหมือนเขาร้องไกลๆแล้วก็เสียงแบบทืบกระทืบพื้นเนี่ยดังตึ้งตั้งตึ้งตั้งอะไรพี่ก็ตื่นมาก็มองนาฬิกาว่ามันตี 2กว่าแล้ว เพื่อนก็นอนอีกเตียงนึงแต่เราก็ไม่ได้คุยกันนะว่าเหมือนคนทะเลาะกันก็คือเรานอนฟังไงนอนฟังว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็เหมือนแบบคนทะเลาะกันเมาหรือว่า ขังกันไว้หรือว่ามัดอะไรสักอย่างนี้นะก็ได้ยินว่าปล่อยกูปล่อยกูอย่าทำกูอะไรเงี้ยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือกลัวเลยไม่กล้าขึ้นไปดูค่ะ
ทะเลาะกันนานไหม
นานค่ะนานตั้งแต่ตี 2ตี 3ตี
ครึ่งชั่วโมง
4ไม่เป็นชั่วโมงเลยนะ
โอ๊ย เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเสียงเขาร้องอ่ะ
ยาวเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เสียงเขาร้องว่าจะทำกูแต่ไม่เคยร้องว่าช่วยเหลืออะไรไม่มีมีแต่บอกจะทำกูปล่อยกูอะไรเงี้ย ก็คือทีนี้พอตอนเช้ามาพี่เขาจะมาตอน9 โมงมาเปิดร้านใช่ไหมคะมาเปิดออฟฟิศอะมาเปิดโรงแรมอะประมาณ9 โมงบอกพี่ยุทธขึ้นไปดูหน่อยเมื่อคืนนี้เหมือนมีลูกค้าเมาทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะพี่ขึ้นไปดูหน่อยดูมันดังมากแล้วก็น่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าพักนึงพี่เขาขึ้นไปก็เคาะประตูได้ยินเสียงเหมือนพี่เขาเคาะประตูเรียก mister mister เนี้ยแต่ก็ไม่มีคำตอบแล้วพี่เขาคงไขกุญแจไปดูมั้งเขาก็เห็นแล้วก็มาเล่าให้ฟัง รู้ว่าเสียชีวิตเราบอกเราไม่รู้เนาะรู้นี่เราก็ไปช่วยเขาก็ดีหรือเขาแบบไม่ได้ขอร้องความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเนาะแต่ได้ยินเสียงคนเดียวว่าขอร้องชีวิตว่าอย่าทำอย่าทำปล่อยอย่าทำกูปล่อยกู
พูดเป็นคนไทยพูดเป็นสิ่ง
พูดเป็นคนไทยเป็นคนไทยแต่พี่รู้ว่าไม่ใช่เสียงผู้หญิงมันเหมือนเป็นกระเทยเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ได้ยินเสียงเขาคนเดียว
ส่วนคนจีนไม่ได้ยิน
ไม่อ่ะก็เหมือนแบบเอ๊ะใส่เมาทะเลาะกันเมายาอะไรดิ้งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็พอหมอมีหมอนอนอยู่ใช่ไหมหมอนวดนะคะแผนไทยให้ก็นอนเฝ้าอยู่แล้วนี่ก็ได้ยินเสียงตอนประมาณตี 2กว่าๆมันมีเสียงดังเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสียงแบบคุยกันดังแบบเหมือนทะเลาะกันอย่างเงี้ยเช้ามาหมอก็มาแจ้ง พี่ผู้ชายอะ
อืม
ว่าห้องเนี้ยเสียงดังนะอะไรอย่างเงี้ยตอน 9 โมงแล้วก็แฟนก็เลย
อืม
ขึ้นไปดูว่าจะไปต่อว่าลูกค้าว่าเสียงดังเขามีคนคอมเพลนอะไรอย่างนี้ไง
อืม
ต่อว่ามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วประตูมันล็อกเขาก็ลงไปเอา กุญแจ master card อะ
อืม
คีย์การ์ดอะไปไขไง
อืม
ก็เจอนั่นแหละ
อืม ก็อยู่ในห้องน้ำเลย
ใช่เจออย่างนั้นแหละ
แต่คนที่เขาตายนี่เขาเป็นคนที่นี่ไหมครับพี่
ไม่ใช่คนที่ไหนไม่รู้ยังไม่รู้เลย
คนนอกใช่ไหม
คนนอก
อืม
คนนอก
เป็นคนนอก
ใช่ใช่ไม่ได้พักที่นี่นะคะ
แต่ตอนที่คนจีนที่เข้ามาพักนี่คือเขาปกติทุกอย่าง
ปกตินักท่องเที่ยวทั่วไปไงพอเราก็ดูแล้วไอ้ พาสปอร์ตไอ้วีซ่าก็เข้าออกปกติไง ผ่านเจ้าหน้าที่มาเรียบร้อยไม่ได้มีอะไรไง ถูกต้องทุกอย่าง